โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ไล่มาหาอ้ายรอนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นกำลังขึ้นมาแต่น้ำ เพิ่นก็จำทางขึ้นมาได้อยู่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตาเพิ่น บอดเนาะเพิ่นก็ บ่ได้เห็นคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังจืออยู่ทาง
บ่เห็นหุ่งบ่เห็นหุ่งคือยังได้จ้ะ
ขึ้นมา
ไปทำเชียงเจ้านี่นะ
แม่นบ่
<laughs>
ว่าเอาแต่จังเลย
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนบ้าน
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน บ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของวาวี Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้วาวีก็ไล่มาทาง บ้าน ของอ้ายรอนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาหาเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็ บ่ได้อยู่เฮือนอยู่ ซานเพิ่นดอกพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาหาเพิ่นอยู่ทาง อัน หนองน้ำพี่แหละทางเพิ่นเคยมาหา อยู่หากินของเพิ่นเนาะก็ได้นำออกมาหาเพิ่นอยู่ทาง แม่น้ำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปโอ้ไปลมกับเพิ่นได้เนาะ
เห็น โอ้ยเนาะบ่
ใช่ว่าลูกชายบ่ได้มาคือได้มางุมหอย
ไปนำสาวเพิ่นออกมาเฮ็ดควยตูนมันเพิ่นว่าไปบ่บอดให้เด็กน้อยจูงลงไปส่งก็ไปแล้ว
โอ้เพิ่นเฮ็ดมันอยู่ไสน่ะ
วู้อยู่เทิง
ทางเขียงจักรบนบึ้นพุ่นบ่
บ่แม่นทางในซะทางเทียง ทางสิจะออกมาจากบ้านแล้วมันสื่อออกมาฮะ
โอ้ทางนี้บ่
แม่นแล้ววะ
เดี๋ยวพี่
บ่ได้แม่นพุ่นบ่
บ่คนว่า
บ่แล้วน่ะเพิ่นมาเอาบ่
โดยแบบว่าลงมาแล้วเขาเสียบไม้แล้วก็ เพิ่นเห็นสัญลักษณ์แล้วเพิ่นก็เอิ้นหาแล้วแถวนั้น
โอ้เจ้าบ่ได้ลงย่างลงไปอัน เคยลงย่างลงไปเลิกอยู่บ่
ก็เคยเห็นแล้วจึงถือกระตุกมาเป็นป้องกัน
กระตุกอันนั้นมาป้องกันน่ะ
เอาเวลานั้น
คือตุกน้อยแท้
กระตุกป้องกันกันใหญ่
ชูใช้เอิกแล้วเขาก็ทิ่มมาแล้วอันนี้นะ แก้ทิ่มแล้วได้ชอยัง <laughs> ยันตาย
<laughs>
เคยจะบ่อันแบบลงไปจนท่วมหัวกะ
เคยอยู่หั่นแหละ เพื่อกัน
ยัดคมไม้ฮ้อนอย่างบ่ได้ตั้งพื้นนี่เนาะพื้นน้ำนะ
ลายอยู่ใหม่บ่ต้องเว้าถึงแล้วใหม่
ต่อมีต่อมีหยัง
เด้อ
เดี๋ยวลงไปคือหลายแท้เนาะว่าเวียงกระปำอยู่เนาะต่อนะ
แม่น
บ่เว้าแล้ว
คันเฮาพูนหุ่งแท้ยังโคมหาโคมห้ามทางลุ่มบุ
แล้วก็ จังว่าข้อยอยากเลาะขึ้นเทิงข้อยบ่ยังบ่หานลงนี่ข้อยไปผู้เดียวข้อยเด้
อืม
ข้อยไปกับลูกข้อยใครแน่มัน
ทางนี้น่ะนู้นทางนี้นะ ทางอาชีขึ้นนี่นู้นบ่มีน้ำทางนี้
<laughs> ข้อยก็มันมีกกตาลทั้งได้จากกกตาล
ผู้ทางลุ่มผู้มี
ทางหลังเจ้า
ทางหลังเจ้าพูดกกตาลนะ
แม่นบ่
แม่น
ค่อยไปผูกขมิ้มอยู่ ชุดสายตากกตาลนะ โอ้พี่น้องเอ้ยกกตาลผู้
ว่าซั่น
ค่อยไปจนชุดสายตาพุ่นน่ะ
ลูกข้อยเทื่อก็ยามแลงอยู่ในกกตาลนั่นแหละ คันมัน
ยามแล้งน้ำลงฮอดพุ่นบ่
กลายแล้วกกตาลนะ
อ๋อ
แล้วบางเทื่อเขาก็พันเอาพดไม้ไปเฮ็ดห่มให้มันอยู่แคมป์ผัก
อืม
บัดนี้หมอลำก็ตายแล้วคือมื้อนั้น
หมอลำตาย
โดย
โอ้แต่เก่าพอได้ฟังเสียงหมอลำ
แต่เก่านั่น
พอเสียงหมอลำแล้วลูกอยู่
เนาะ
แต่เก่านั่นมานั่น
หัน
เอา มาลำมานั่นไหนมาเปิดไว้แต่หอยไว้บ่
ห้อยไว้แล้วก็ลูกก็อยู่หัน
มันตกน้ำบ่คือว่าแนวใด
บ่แล้วมันอยู่ๆมันก็ตาย
อืม
มีหมอลำบัดนี้
อยู่มันก็ตายโดดเลยบ่ได้พัง
โดยแล้วก็
บ่มีสัญลักษณ์เสียงเลยบัดนี้เนาะ
โดย ทางเทื่อมาของเขาคันลูกบ่มาก็เปิดหมอลำปะแม่นแล้วเขาเฮ็ดผดแม่นเขาก็เอิ้นหาบัดนี้บอดเอ้ย
อืม
ได้ค่ะ
ได้หยังกินข้าวกินน้ำมื้อนี้
เว้ยไอ้น้องเฮือนไก่เพิ่นเอาหนังให้ เลิกบุญมื้อบุญมันมื้อวันอาทิตย์ฮะ
อืม บ่
โดยในเฮือนนั่นก็ แม่ใหญ่เงินไอ้น้องให้ พอได้เฮ็ดแล้วบุญนำหมู่ได้เพราะฉันใช่เขาเก็บเฮือน1 200,000 250,000ในเฮือนข่อยเสีย100,000
บุญหยังอะน่ะ
บุญกองข้าว
อ๋อเฮ็ดบุญของข้าว
ข้าวก็ โดยข้าวเขาเพิ่นบ่เอาดอกการอำนาจการปกครองเพิ่นยกเว้นให้ เห็นได้มันบ่มีกิน
อืม
ข้าว10ชอบบางแล้วหน้าเนาะสิว่าบ่อำว่ายังข้าว4ชอบนี่เฮ็ดได้ค่ะ
อื
เพิ่นก็เบิ่งหั่นแหละการจะตั้ง
ม คือว่าแม่ใหญ่น่ะมาแล้วแต่ไปอันกดมันกดหยังน่ะ
มาแล้ว มาเที่ยวไปเที่ยวมาคู่มือได้อย่าง
อ๋อ
ลางมือเขาเห็นในทางเขาก็ชวนขึ้นรถ
โดยๆ
ไปแล้วห่วงลูกอยู่บ่ย่านลูกบ่กินบ่ได้ย่านหลานน้อยๆนึง
หากให้หน้าตะกร้าเราบ่ได้มีบ่แถวนี่ แถวอันป่าอ้อยป่าแอ้วนี่บ่มีบ่
บ่มีแล้วอยู่มีก็อยู่หน้าโคกภาคทางดำเมืองนั้นพอนี้ตะกี้นะ
อืมบ่จุข่อยไปถ่ายตะกี้นั่นบ่
โดยโดยโดย
มีเท่าน้ำมันน่ะซื่อ
โดยมันกันมันนาเป็นนาโนน
อืม
ให้บ้านให้เมืองเฮ็ดก็ไผสิเฮ็ดมันบ่ได้ข้าวหลาย
โดย
เป็นเจ้าของเองเฮ็ดก็ยังได้10ชอบนึง เขาก็บ่เฮ็ดแล้ว
แน่น้องยังน้องชายเจ้ายังบ่ได้มาเลยบ่ตะกี้
บ่แหละเพิ่นก็อยู่กับลูกกับเมียเพิ่นมาเพิ่นก็เมื่อบ้านเพิ่นพุ่นแหล้วเนาะ
เพิ่นบ่ได้มาเยี่ยมบ่
บ่แหละ มาก็ได้ เพิ่นก็ ยากพอเพิ่นเพิ่นแม่เฒ่าเพิ่นตายนี่เพิ่นก็ฮุบลูกฮุบเมียเพิ่นลงไปอยู่พุ่นหมด
อืม โอ้อยู่ไทยพุ่นเดี๋ยวนี้น่ะ
โดย หมอก็หาเงินเฮ็ดเฮือนหาเฮ็ดนั่นแล้วมันก็ อยู่นำเอื้อยนำน้องพอส่ำใดเขาก็เนาะ
อืม
คืออัน ลูกอันผู้ที่ไปนำเมียเจ้าก็ ทั้งเมียเจ้ากับลูกก็ขึ้นมาเยี่ยมอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
บ่แหละเขาตอนแต่มันโทรมาหาแม่ใหญ่กับข้อยกันลูกสาว
อ๋อ
เจ้าก็ได้เว้านำอยู่ติ
ได้เว้าหั้นแหละมันก็อยากมาอยู่หั้นหาบ่มีปัญญาลงไปเอามัน <laughs> ได้คิดฮอดแล้ว
โอ้
อ๋อลูกเจ้านะ
ลูกนี่ โดย
ลูกผู้ไปนำแม่น่ะอยากมาอยู่
อยากมาหั้นแหละ
หากแต่ว่าคันว่าจะไปเอาลูกบัด
บ่มีเงิน
บ่มีเงินสิจ้างรถไปอีก
เอ้าแม่เพิ่นสิให้มาบ่
มันอยากโอ้ยมาก็ให้มาแล้วมันอยากมาเนาะเด็กน้อย
อื
แม่น
ม
เพราะว่า
ลูก
ลูกกับพ่อมัน คันว่าบ่ให้มาหามันเป็นไปบ่ได้
โดย
เพราะว่าพ่อกับลูกมันต้องได้หาไปมาหาสู่กันอยู่แล้วเนาะ
เฮาบัดมันบ่มีเว้าง่ายๆมันบ่มีกินแค่เว้าซะ คันมีบัดเล็กๆน้อยๆ
บ้านนั้น เมียเจ้าหั้นไกลส่ำใดกับบ้านเจ้า
เขาอยู่ท่าพังทองเมืองใหม่ท่าพังทองเขา
โอ
มัน้ก็ไกลเติบ
ไกลอะไรวะ
ไกลเติบ
ถ้าปางทอง
โดย
ก็อยู่แถวเซนวนเนี่ย
กายผักแวดให้ชินวนนั่นแหละเขา
ก็สิแถวเซนวนนั่นเนาะอันบ่าวเวียง
โดย
แม่นแม่
ทางแวปากทางชินวนนั่นโลด
มัน ปากทางแบเข้าไปอีก
แม่นแวะเข้าไปอีกก็ลาเติบ
โดย
ถ้าปางทองพี่น้องเอ้ยเมียเพิ่น กับลูกเพิ่นเนาะตอนนี้ก็ลูกก็อยากมาอยู่ทางพ่อก็บ่ได้ลงเอา
หากเพิ่นนั้นมีครอบครัวแล้วบ่
จักแลเฮาก็บ่หาถามแล้วตอนนั้น
อ๋อยันว่าลูกเจ้าเว้าสู่ฟัง
เนาะ บ่แล้วเด็กน้อยมันรู้จักหยังเนาะ
หากแต่ว่ามันอยากมาเยี่ยมเนาะ
อยากมาเยี่ยมมันแหละ
อืม
คิดฮอดลูกก็คิดฮอดแล้วครับว่าพื้นห้างคันมีเงินมันบ่พอมีจ้ะคันมีก็อยาก เปลี่ยนสังกะสีใส่เฮือนมันฝนตกมันบ่มีหม้องอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
หัวแล้ว
หัวแฮงอยู่เฮือนกะติ
เงิน แห้งแล้ว <coughs> ฝนตกนี่จักสิเว้าหยังได้บ่าวหาหม้องสิชนก็บ่มี
เฮือนคือหลังใหญ่อยู่เนาะหากแต่ว่าคือว่ามันหัวเนาะ
หัวโอ้ยใหญ่ตั้งแต่พ่ออยู่พ่อเฮ็ดให้ตั้งแต่พ่อมีพ่อ
ไล่ออกมาคุมื้อบ่มาหาหอย
มื้อใดเอ้ยน้องมาว่าซั่นซะเขาไปเอิ้นเอาแหละ
บ่ว่าอันมื้ออันที่ว่าปกติลางเทื่อเข้าไปเยี่ยมไปหาว่าสิมาดิ้นมาเยี่ยมมายามเบิ่งแต่ละมื้อคือว่าบ่พ้อจักมื้อ
ลางมื้อมาคุมื้อแล้วลางมื้อเขาเอาไปเอามาแล้วก็ลงเสาร์อาทิตย์มันมากับลูกมันนะ คือว่าหันลูก
มากับลูกน่ะแม่นย่างมา
โดย
อ๋อ
ลางเทื่อเขาเอารถออกมาก็หาบมาหาเขานี่คันมื้อใดบ่ได้เขาบ่ได้ออกรถก็หาบมาฮอดบ้านลูกก็จูง
อืม
ว่าหันนั่นลูก พักเฮียนเด้พักอิหยังก็วันอิหยังเขาว่า2 อาทิตย์นะ
พักโชเกียนหนึ่งอยู่นะ
เขา พักเฮ็ดหนึ่ง
2 อาทิตย์
แม่น
โดย
ช่วงนั้นได้มาคุมื้อเนาะช่วงพักเฮ็ดหนึ่งน่ะ
โดย ออกมาก็ออกไปขายก็แม่นสิได้ขายคุมื้อได้หอยก็ได้ไปสิกินดุคุมื้อเนาะ
อืม
โดย
ลางมื้อเช้า30 ไว้ให้ลูกกินนำบ้านนำเมือง
บัดคือทางอ้ายนี่บัดหาได้แต่หอยเนาะ
หาได้แต่หอยนี่แหละ
แนวอื่นบัดมันปบไวโพดมันไวไปหาบ่ได้
ไวหรือช้าก็ได้เนาะมันคันบ่พบช้าก็คือเก่าแล้วเราบ่เห็นหั้นนะ
อันนั้นแล้วจังว่าหอยแค่นี้มันฮู้แน่
ใส่เบ็ดใส่ก้างนี่บ่ได้ใช้เลยเด้อเนาะ
บ่ได้ใช้แหล้ว
อ๋อเพราะว่าเราบ่เห็นหุ่งเนาะ
โดย
มันหอยนี่งมไปเบิ่งว่ามันแข็งๆนำมือแล้วมาหยิกเบิ่งว่ามันยังบ่เน่าบ่หยังนะเอา
เอาซั่นแหละบ่าวเอ้ย
หอยก็ชื่อว่าเป็นหน่วยเอาแล้วนะเนาะ
เอาเถอะถือหอยเน่าว่าเมื่อบ้านเขาเลือกซอยเมื่อมาเฮ็ดหยังบอดอันนี้เอาบ่จักว่า
อื
<laughs> หอย
ม
หอยนาวก็มีแต่น้ำมัน
ตัวใดมันหากระต่ายเนาะ
หอยเชอรี่นั่นซั่นแหละบ่าว มันหากระต่ายมันเขาเอามือหั่นน่ะ
อืม
เขาว่ามาเฮ็ดหยังอันนี้เอ้าบ่เห็น
ขายเป็นโลบ่คือเจ้าเฮ็ดเป็นถุงขาย
เป็นถุงบ่าวเป็นถุง
เป็นถุง
โดย
ถุงในได้เฮ็ดขาย
ถุงละ10,000แล้วคันเฮาเอิ้นคันได้ขายก็3-4ถุงก็ได้ลางมื้อก็เขาต่อ2ถุง15ได้บ่เอาโลด ทางผู้เขาสงสารเขาก็บ่ต่อแหละ
อืม
ส่วนหลายบ้านดงน้อยหัวค่ำเขาฮู้แล้วเขาบ่ต่อเขาซื้อซอย
โอ้
คันทางอื่นเขาบ่จักเทื่อ เขาต่อ
คืออันหอยก็
ว่า
อ้ายเป็นคนไปขายเองบ่หรือว่าฝากพี่ฝากน้องไปขาย
คันมื้อใดลูกไปโรงเรียนก็ออกไปนำเอื้อยน้องนั่นแหละลูกหลานนั่นแหละเขาจูงไว้หิ้วใส่กระถัง
โอ้ คือว่าอ้ายนี่ก็ไปขายเองเลย
โดยไปตั้งขายเขาแหละลูกหลานนั่นแหละเบิ่งให้ เห็นนะ ทางเจ้าแหว่เขาแล้วเห็นบ่เขาออกไปขายนะ
เห็นอยู่
นั่นแหละ <laughs> เขาขายกระพิดกระปอมบ่ได้ขายดีเขาเนาะ เขาขายหอยจังซี่
มีอยู่บ่มือขายบ่หมด
มีแหละอยาก
เอามาต้มกินเองนี่
<laughs> ต้มแจกเอื้อยแจกน้องแต่ตั้งแต่ไผสิกินหลายเนาะหอย
กินเรื่อยแหละเนาะ
โดย
มีแต่หาแต่หอยนั่นแต่ละมื้อบ่ได้หาหยังเนาะ
บ่เว้าแหละ
เพราะว่าสิไปตัดอ้อยตัดแอ้วก็มันบ่เห็นหุ่งคือเว้าหั้นแหละเนาะ
โอ้ยบ่มีปัญญาแล้วบ่าวเอ้ย เขาว่าไปตัดอ้อยเขาว่าขึ้นแกงแฮดโอ้ย
เขาชวน
<laughs> เขาเว้าหยอกกันแหละ
อ๋อ
ขึ้นไปได้แต่เองว่าจักแล้ว
แถวนี้นั่น บ่เพิ่นบ่ได้จ้างคนตัดบ่ซะแถวนี้
จ้างคือกันนั่นแหละเขาเอารถตัดชนหลายแถว
อืม
สุดแล้วรถ
เลยเนาะ มีใหญ่แฮงแล้วไปบางหัน หมู่เขาได้แสน2แสนนั่นมื้อนึงเขาตัดมัดหนึ่ง500อันนั้นละมัดละพัน แล้วได้บ่50-60เท่าเลย เจ้าสิเฮ็ดเก่งยามใดแดดจังน้อยก็เช้าฮูกๆแล้วเจ้า
อืม
แล้วยังบืนไป บังพริกแป้งนัวเจ้าเด้ซะ เวียกบ้านการเมืองเจ้าเด้
เคยมีอยู่บ่แบบว่ามาแบบมาหางมหอยลางเทื่อเพิ่นหาเจ้าบ่เห็นลางเทื่อเจ้าไปอยู่บังไกลๆ
เอิ้นเขาลงมาสองคนได้เด็กน้อยอยู่นะเขาเอิ้นเขาสิแยกทางกันคนหนึ่งขึ้นเหนือคนหนึ่งลงใต้จังซั่นนะ
อ๋อ อ๋อ
เขาเอิ้นเฮาได้ยินแล้วเฮาก็เป่ามือใส่เขา
แบบว่าเป็นเงินเป็นหยังนี่จักใบนั่นใบนี้อยู่บ่เจ้า
บ่จักแลบ่ายอม
ฮะ ยอมบ่จักเนาะ
โดย
อ๋อ
ยอม
เพราะฉะนั้นว่าคืออยู่ไทยเพิ่นจักเนาะเพิ่นรู้จักเพิ่นว่า
อันนี้ มัน ย่านมันบ่คือกันอันนี้มันสิเป็นเจี้ยมันจะเป็นบางๆไปเลย
เพราะอยู่ไทยก็เฮาบ่จักเพราะเงินบาทเงินลาวเฮาก็บ่จักหั้นนะ ยอมโลดอันนี้ คันคนเฮาเคยอยู่เทื่อ เขาจับหยอก
บ่ตาบอดอยู่ไทยบางเทื่อ เพิ่นแบบว่าเพิ่นเรียนมาคือว่าแหละเนาะ
โดย
การสัมผัสเนาะ
โดย
แบบว่าเพิ่นได้สัมผัสเรื่อยเพิ่นเรียนน่ะเพิ่นจักได้ใบ20ใบนั่นใบนี้เพิ่น
อืม
ใบร้อยใบนั่นเด้
จับเพิ่นลูบเบิ่งเพิ่น ใบร้อยใบพันใบ500เพิ่นรู้เบิด
บ่ยอมแล้ว
เป็นเหรียญเป็นหยังนี่
แม่นนะเหรียญ10เหรียญ5เพิ่นรู้จักเหรียญบาทว่าไป
ยอมก็เป็นเหรียญ <laughs> เป็นใบก็เลย
เอาแบบว่าบัดเอาเงินเอาหยังให้ลูกไปโรงร่ำโรงเรียนนี่เด้ซะ
ไม่ใหญ่ก็ถามมาแล้วใบหยังล่ะนี่
อ๋อ
ใบพันใบ2,000นู่นน่ะ
มีแม่ใหญ่คอยบอกคอยสอนไปนำ
โดย
อืม
ต้องบอกอยู่เฮียนเขาโรงเรียนก็โตจะขึ้นเลาะบ้านเด้อหล่ะเด้อว่าย้านรถย้านนั่นนะ
โอ้
ให้อยู่ในโรงเรียนนะจ๊ะ
บ้านนี้ก็ออกมาหาอยู่บ่หอยบ้านนี้กะ
วานนี้ออกไปขายเมื่อวานมื้อชื่นนี่ออกมานำเขาเขาออกมาเลย
ส่วนหลายคนหาหอยในแถวนี้น่ะมีแต่เจ้าเนาะ
ค่อยนี่
เพราะว่าบ่ได้เห็นมาแต่ละเทื่อบ่ได้เห็นไผได้มีแต่เจ้าได้หาหอย
โดย กับเขาหาสอนนั่นแถวบ้านเขาแต่เขามาหาสอนเขาก็ฮู้มาแล้วได้บ่บอดเขาว่าบ่นะ
อืม มาหาสอนกินแถวนี้
โดย
ช้อนเหนียวช้อนละหัว
เขาสอนเหนียวขายนะ
ได้อยู่บ่ช้อนเหนียว
จังว่าแล้วเขาก็ขายเป็นถ้วยขายเป็นหยังครับ
โอ้
กุ้งเป็นกุ้งเป็นชิวเขาใส่เห็นว่าเขาใส่ตุ่มใส่โง่
เด้อๆ
ก็ได้เขา
ลางเทื่อก็มีฮอดบ้านเราพู้นเด้มาหาตึกนี่เนาะ
แม่น
มาหาตึกปูตึกกวานี่
มันโคกเพิ่นบ่
แม่น หากย้านเพิ่นเข้าคนละโซนกับนี้
เพิ่น
ไปชนนั่นชนเนาะ
ชนนะชนบ้านน้องเป็ดน้อยชนคันแต้
อืม
แม่น
เลยว่าเพิ่นลงชนชีวไลบ่เลยก็จังว่า อันนี้ลายชน
อันน่ะแย่เนาะ
โดย นี่ไงเขาก็มากันย่างลัดเชียงจักแง่นๆนี่แหละนี่
โอ้
ตัดผู้เล่นเมื่อที่หน้าเขียนพุ่นนะ
โดย คือว่าดินภาคนั้นเป็นของนานกเขียนบ่
โดยภาคเบิ่งนะเป็นของนั้นเขียน
มันมีผายบัก กั้นอยู่เนาะ
โดยบ่แล้วดินชะงวนก็บ่ได้ปลูกแล้วชะงวนเพิ่นดุดหมดเลยเด้นี่ปลูกดินหัวนาได้
โอ้
ดินหน้าบ้านหน้าดงของเพิ่น พวก
แต่กี้น่ะเจ้านี่แต่ยังเป็นอันแบบว่าหูตายังดีนี่จื้อบ่ได้แถวนี้เนาะ
จื้อมันแล้วแถว
โอ้
ไปแถวจื้อมันแล้ว
ต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้นี่ถามเขาคือสิรู้เนาะ
<laughs> อัดกกบกใหญ่นี่เพิ่นก็ดุดแล้วเชิงเจ้าว่าแง่นๆๆๆกกไม้ใหญ่
ตะกี้ครับไม่มี
เด้ยังเห็นกบกใหญ่อยู่
เชิงได้
อยู่เชิงนี่นะนี่นะ
บ่
ยังมีอยู่
ยังเห็นต้นนึงเนาะบ่เวีย
เออ
ยัง
ต้นบักบก
แล้วกกไข่เป็นอุ่มใหญ่ๆเลยค่ะ
บ่เห็น
บ่เห็นนะ
มันจะอยู่แคมน้ำลงมีกอกระชะสี่หากออ้อมมัน
แน่นเบิดเด้อ
หมดแล้ว
เขาเจ้าลุดในป่าอ้อยไปแหละ
เนาะ
โดยเลย
อาศัยแบบว่า นั่นน่ะดีเนาะ
เนอะ
คือไปนั่นรถ ใช้ชีวิตกินข้าวกินน้ำตอนค่ำตอนคืนนี่ก็แบบ แม่หามาให้ได้เนาะจั่งได้กิน
แม่และแต่งมาให้
อืม
แต่ตอนเว้นยังซ้ำมันคืนนี่นะเนาะ
บัดเจ้ามาแบบนี้ได้ไผเอาข้าวเอาน้ำให้เจ้ากิน
ขึ้นไว้พุ่นแล้ว
ฮะ
ขึ้นไปพุ่นแล้ว
บ่อนเขาอยู่สวนมันเขาพุ
โดย
เอาไผสิลงมาเอิ้นเจ้าฮอดเวลากินข้าวเพิ่นมาเอาบ่
บ่แล้วบัดเฮาขึ้นบัดเขาลงเมื่อ4 โมง 5 โมง
4 โมงพู้จั่งกินข้าวเที่ยงน่ะ
โดย
ป๊า
อยากก็อดนั่นแหละเห็นได้ค่ะ <laughs> อยากกัน คันเลือก หน้านะเขาลำบากบอดกินบ่เข้าอยากแล้ว
คือถ้าอ้ายงมหอยนี่กับ บ่ญาติปีงมีปีงบ่นี่
มีแล้วมีก็ญาติก็แค่นั้นได้มันการจำเป็น
เอ้า คันปีงจับได้เฮ็ดได้จ้ะ
มันก็คันเฮาก็ลูบเบิ่ง
ปีงตัวใหญ่เด้เนาะ
เคยจับบ่ปิงเคยจับอยู่บ่
เคยแล้วบ่ต้องถามแล้ว
อ๋อ
เขาก็ใส่กระปุกในน้ำลังกระปุก เขาก็ใส่กระปุกเมียน
ปิงนะ ใส่ไว้เฮ็ดหยังอะน่ะ
เอ้าคันปล่อยไว้มันก็ยังสิมาคบเฮาคือเก่าเนาะ
อ๋อ
จับไปเกี่ยวกับพวก
โอ้
ใส่กระปุกไว้แล้วติ
เดี๋ยวว่าเมื่อ
คันว่างมเบิดมื้อนี่ มันจับนี่ช่วงกีฬาโตได้เนาะ
หลายโตนแหละ
เป็น10ผู้ได้นี่เพื่อกัน
บ่ว่าแล้วลางมื้อก็เมื่อฮอดเฮือนก็มีโอ้ยหามึงเอ้ยเข้ามาเฮ็ดหยังเขาอ่ะ
บางเทื่อมันเข้าไปน้ำมันน้ำโชกน้ำเสือนี่มันกินจนอิ่มจนไปโตเมื่อเฮือนตุ้ยแล้วปีงนี่เนาะ
เด้อ บ่เว้าแหละ
ป้าเนาะหากเขาผู้ชาวบ้านหากสิว่าได้แบบนี้
เขาบ่เว้าแล้วมึงมาหาสิแตกกันยังบอดอันนี้เอ้าบ่เห็นว่ะ
โอ้เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเข้าไปลักกินมันจนอิ่มบ่ได้เนาะจนตุ้ยพุ่นแหละ
จนอิ่มจนมันเลือดออกจนมันคัน
โตโชดพุ่นแหละน่ะ
เด้อจังว่าเลย แนวบ่เห็นเฮ็ดได้จ้ะ
ปีงมีแต่ปีงข้าวตัวใหญ่ๆเด้อยู่ในนี่นะ
ใหญ่ปิงแถวน้ำค่ำนี่
เฮาได้โป้มือโป้มือผู้มันกินอิ่มนี่ว่าเฮาได้โป้ตีน
<laughs>
บ่เว้าถึงก็ได้
เนาะ
เนาะ
ปีงแถวนี้นะยาวไปคือผู้
เออ
อุ้ย
คนก็ บ่ได้มีผู้ใดได้หาปูหาปลานำนี่นะ
บ่มี
ชะม้อยชะมีอยู่หากเจ้าก็ยังแบบว่ายังกล้าลงหางมหาหยังแบบบ่ย้านลงไปน้ำลึกหั้นนะ
ย่านแน่แหละ
แบบว่า
ทางย่าน
สมมุติลงไปฮอดน้ำลึกแล้วสิย่างกลับขึ้นมาก็จักทางใดมันตื้นบัดนี้เนาะ
เออ
แม่น
ของแนวบ่เห็นหุ่งวะ
ได้บ่เห็นว่าคนถือไม้ชักลองเบิ่งอยู่นี่เขาจะขวำ
จักสิขึ้นจักสิลงไปเรื่อยๆเด้ขึ้นนี่
น้ำเลิกกว่า บ่ได้ยินเสียงว่าคนเขามาตึกเบ็ดบ่วะ ส่วนหลายทหารเขามาฉีดเบ็ดเนาะ
เออ คำว่า มีเชือกหยังว่าสมมุติเราผูกรักผูกเชือกใส่เอวเราไว้เนาะยังขึ้นหาเห็นอีกเนาะ
โดย
เชือกยาวๆถ้าย่างไป
ของไม้ของตอกพุ่นก็พอแล้วอีกสิว่าวนนำเชือกอีกของแนว เชือกน้องน้ำได้เฮางุมบ่
เออบ่เว้าแล้ว
เชือกยาวกะ ไม้ลายบัดนี้
มันมีแต่ต่อติ
เออ
ต่อหลายแล้วบ่ต้องเว้าถึงก็ได้บ่าว
มึงแน่ต่อน่ะก็ปั๊มอยู่
นี่แหละขนาดมันบอกนี่ยังซี่เลยเจ้า
ก็ดี เนาะ เพื่อสิได้อยู่ได้กินนี่บ่ได้แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่เว้าแล
เพื่อลูก้สิใหญ่อีกบาดนี่
ว โคตรลำบากเลยแหละ
ลูกนี่หาก็ได้จักปีลูกเจ้าน่ะ
10 ปีนี่แหละ
10 ปี
โดย
อีก5-6 ปีผู้ลูกเจ้าจั่งสิ
จึงสิว่าพอ
แม่น
อันว่าพอว่าสิหาพอได้กุ้มตัวเจ้าของนำเนาะ
คันใหญ่มากก็ คันใหญ่มากก็บ่เป็นทหารคือเขาก็ใครอยู่ถือว่าบุญข้อย คันว่าเป็นมาก็จักแนวสิเฮ็ดแล้วเฮาก็ฮู้บ่นาคามไปเชิงเนี่ย เฮ็ดได้จ้ะ
เป็นทหารแนวใด
อย่ามันเป็นทหารคือลูกแถวข้างบ้านเขาเด็กน้อยผู้มื้อนี่นะ
อ๋อทหารพม่านะ
เออ
<laughs>
แล้วแต่บุญแล้วแต่บุญวาสนาเฮาได้ตอนน่ะ
เออ
แล้วแต่บุญแล้วครับ
เออ ตอนนั้นก็แล้วแต่บุญวาสนา
อยู่นี่ก็มีเนาะอยู่นี่ก็มีบ่ทหารพม่ากะ
ส่วนหลายคุมื้อนี่มัน
จักแลหาสิมี
ว่า
ทหารพม่ามันหลายคุมื้อนี่
แหละ
ยาเฮ็ดอันเชิงสงครามได้ยังมีอยู่บ่ทหารพม่ากะ
ยังมีหั่นแหละในบ้านนี้
มันแต่ละบ้านเนาะ
เออ
ก็ต้องมีแหละ
อาจจะเขาไปเอาอยู่ไสแล้วเด็กน้อยคู่มื้อวัยรุ่น
แม่น
โดย
ถ้ามันบ่เป็นแบบซั้นคะแน่
ย่อมือบุญ
พยายามแหน่บอกสอนไปนำ
บอกสอนนั่นแหละลูกว่าลูกเอ้ยเฮา
หากบอกหลายก็คือว่าได้แม่ใหญ่พู้นนะบอกมันจั่งนั้น
คืออัน
หนึ่งมาบ่ให้หลักว่ะสองมาแล้วอยากให้คอลูกเอ้ยว่ะ เฮาคนบ่มีว่ะ
โดย
อันหนึ่งมา
เพิ่นให้ก็เอาเนาะเพิ่นบ่ให้ก็อย่าเนาะ
โดย
ใครอยู่ดอกเพิ่นได้เข้าโรงร่ำโรงเรียน
หนึ่งมาไปโรงเรียนก็เห็นหมู่กินโตบ่มีเงินแหละ อย่าอยู่ใกล้เด้อลูกเด้อว่ะ ให้หาเล่นนะบอก
บอกลูกซั่นบ่
โดย
ย้านลูกอัน
แนมปากครับ
ชมในปากหมู่ย้านลูกอยากนำหมู่
โดยเฮ็ดได้
ให้มื้อเท่าไรไปให้ลูกไปโรงเรียนน่ะ
ย่างได้แต่2,000 3,000นั่นน่ะขนมก็ก้อนหนึ่ง2,000แล้ว
อืม
ต้องกินได้แม่ใหญ่เทื่อแม่ใหญ่ได้ก็วูเครียดแล้วปิ้งให้ เครียด
เพิ่นกินข้าวอยู่โรงเรียนพู้นบ่
โดย
กิน
คงย่างมาแต่บ้านใหญ่ลัดโคกไปบ้านน้อยตรงมีวัดพุ่นเด้
อื ม
ก็ไกลเติบได้เนาะ
โดย
ไกลเติมแล้วไปกับหมู่ น้อยๆในบ้าน2 คน 3 คน
อืม
คันว่าอั่นหมู่ซื้อหั้นซื้อนี่กินแหละบ่ให้ลูกไปอยู่ใกล้หมู่
บ่ให้ใกล้แล้ว
ย้านลูกอยากนำหมู่ย้านแนมปากหมู่
โดย ว่านะเด็กน้อยเขาสิพังเฮาหรือบ่ก็ยังบ่จักเนาะ
แม่น
เฮาก็
บ่เห็นนำเขาอีก
หัดบอกลูกเมียนเพื่อหยังเพื่อบ่ให้เทื่อมันเด็กน้อยเห็นหมู่กินบ่อยากแนมปากเลย
โดย
บอกนะ
ก็คืออ้ายมาหางุมพวกมื้อนี่ก็ บ่เมื่อยบ่
เมื่อยก็จำเป็นแหละคิดใส่ลูกหั่นแหละ
เคยแบบเคยท้อกับชีวิตอยู่บ่อ้าย
ท้อบัด ท้อจักสิท้อไปเพื่อหยังว่าคันเฮาท้อไปบัด
แฮ่ง
คิดใส่ลูกเนาะ
คัน
แฮงเต็กอีก
คันเฮา
เฮาท้อก็จักไผสิหาจักไผสิเฮ็ดจักไผสิเบิ่งเนาะ
บ่มีผู้เบิ่งเนาะ
แม่นคิดคันเฮาสิอาศัยแต่แม่ก็เลาก็เฒ่า70 60 70แล้ว คิดใส่ซั่นแหละแม่บืนแม่ว่าโอ๊ยลูกเอ้ย
โดย
บ่มีไผมาช่อยบ่สังกะสีมุงเฮือนโอ้ยแล้วแต่วาสนาแม่เอ้ย
เคยมีอยู่บ่ท้อแบบท้อกับชีวิตหลายๆแบบจนนั่งไห้ก็เคยมีอยู่บ่
เอาง่ายๆตั้งแต่เป็นแรกๆนี่จนอยากผูกคอตายนะคิดใช้ลูก
อืม โอ้
ตอน
เดี๋ยว
คิดใช้คน
เป็น
นี้นั่นแบบว่าจากไร่สังกะสีมุงเฮือนบ่
อยากได้แหละสังกะสีมุงเฮือน้
โอ ก็มามีผู้ช่วยว่าซั่นซะเนาะ
โดย โดย
โดย
อืม
มันบ่มีมุงอยู่แล้วคันฝนตกนะเว้าก็บ่แม่นเว้าขายเจ้าของดอก กระซ้ำนี่เป็น10กว่าใบตรงเนี่ย
อืม
บ่มี คันว่าจะขายงัวบัดของน้องไผ่กับน้องชายก็อย่านี่แหละของเพิ่นถ้าเพิ่นเมื่อเพิ่นปันให้แล้วจังได้
โดย
บ่พื้นให้ก็บ่พื้นให้ก็บ่ปันให้ก็เยอะเมียนให้ลูกต่อเลยเด้ แล้วคันบ่พื้นให้เฮาไปขายเลยหมู่ว่ามึงเอาตัวขายนั่นเด้มึงขายหมู่เฮือนก็แล้วนะเฮาสิได้หยัง
อืม เนาะ
แม่นนั่นแล้ว
บ่เป็นของกับลูกกับเมียหมู่เนาะ
แม่น
คันว่าของ
ของมูลของมังอีกแบบนึงนะ
โอ้ย ข่อยว่าบ่อำบ่อายตะกี้ก็แม่ข่อยควายสองโตก็ขายเอาข่อยนี่แหละ เอาไปเมืองอุบลหมู่ว่าได้
ไปดิ
เอาไปนั่นแหละ
โอ้
หมู่ว่าไปเฮ็ดว่าสิเห็นหุ่งเห็นเฮืองนี่แหละเนาะ
หมด
ไผสิบ่อยากนั่นแต่เพิ่นบอกให้ขายไร่ขายนาก็ขายได้เนาะ
โอ้ยแม่ข่อยก็
แนวไผบ่อยากเห็น
พอ
จนเบิดไม้เบิดมือเนาะยังเหลือแต่หน้าเดี๋ยวนี้แม่นบ่
หมดไม้หมดมือหมดไม้หมดมือยังแต่นา เอาข่อยมาแต่อุบลก็ พ่อก็เสียซ้ำแล้วก็ พ่อแจกข้าวแจกน้ำแล้วพ่อบัดเดือน6มาบัด เอาข่อยลงไปผ่าตัดของหมอ109นี่จึงได้ยืมเงินกองทุนหมู่บ้านนะเงินบ้านเงินร่วมบ้านนี่12ล้านตะกี้
อืม
เอามาแล้วบ่มีหยังบัดนี้ จึงแม่เขาก็ได้ลงไปหาอยู่หัวอยู่สวนอยู่ไทยอยู่
โดยโดย
ใส่นี่หมด ลูกไผ่มาปบเมื่อบัดนี้ คนเฒ่าหาแรงที่ช้ำได้
แม่น
ใส่นี่หมู่แล้วมา
เนาะถือว่าหนักหน่วงพอสมควรพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ชีวิตของอ้ายดอนเพิ่นเนาะ
หนักหลายข้อยว่า
บ่ว่าบ่สมควรเลยชุดยอด
เออ
<laughs> สุดยอดอยู่นี่แหละลำบากเขตบ่มีไผซ้ำครอบครัวข่อยดอก
อืม
โคตรลำบาก
แต่เพิ่นก็ยังสู้ชีวิตอยู่เนาะบ่เวียงแม่น
โดย
สู้และสู้
เพื่อลูกนั่นแหละ
เพื่อลูกนะ
แม่น
หาหอยขาย
แม่
พรประทังชีวิต
ประทังชีวิต
ไปวันๆพี่น้องเอ้ยได้มื้อละ20 30พอได้ให้ลูกไปโรงเรียนมื้อละ 4-5 พันมื้อละ 2-3 พัน
โอ้ยคันมื้อได้ 30 มื้อได้ 30 มื้อได้ดีและมื้อได้30
โอ
บ่
้
อืม
คันว่ามื้อใดได้30นี่ถือว่ามานเนาะมื้อน่ะเนาะ
มาอันได้ขายมา
ถือว่ามาเนาะ
อย่างที่20,000ช่วงมื้อ40ลูกจะไปโรงเรียนเด้บาดนี้
สองมื้อ40มื้อละ 20,000
สองมื้อ โดย ไปโรงเรียนวันนี้
แป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
สมมุติว่าซุมข้อยเอาเงินให้คนละ10,000นี่มันได้30เจ้าสิย่างงุมบ่มื้อ
ก็บ่ได้ยาก
<laughs>
<laughs> ยาย
เอ้าบ่แบบว่าให้หยุดซะมื้อหนึ่ง
ก็หยุดบ่ได้แล้วก็เทินมาแล้วก็จำเป็นแหละ คันเพิ่น
กระเทินมา จำเป็นหาต่อ
จะเป็นหาต่อแล้วเนาะอ้าย
โดย
หากปัญหาแต่สิได้น้อยหลายบ่จักเนาะ
บ่จัก
ค่ำแล้วก็เมื่อ
ค่ำเขาก็ลงถ้าเขาลงมาเอาแหละ
แม่นถ้าอันพี่น้องลงมาเอาแล้วก็เมื่อเนาะคันว่าสิให้หยุดหาบัด
บ่เพิ่นคำสิเมื่อก่อนเขาก็เมื่อบ่ได้
แม่นจะไปต้องได้อยู่หาต่อไปอีก
บ่ได้แล้ว
<laughs> แม่น คันสิเมื่อ
บ่จื้อได้ทางเมือนี่เนาะ
บ่จื้อแหละ
คำสิเมื่อก่อนเขาก็เมื่อบ่ได้บ่มีผู้พาเมื่อ
ไม่ตามไม่ตามตอกไปโค้งขาของผม
คำลูกกันมานำยังว่าลูกพาเมื่ออันนี้
หาบเอาแล้ว
แต่เฮาขี่รถมานี่ก็ยังไกลเติบเนาะ
แม่น
โดย
คันย่างแฮงนานฮอดแล้ว
โอ้ย
โดย
เจ้าทางเมื่อแฮมนะ
หาบหอยเมื่อในช่องบ่อนช้ำบ่อนเช้าเมื่อยมาแล้ว
นะ อืม โอเคพี่น้องเอ้ยเฮาก็โอ้ลมก็อ้ายเพิ่นดนเติบพอสมควรเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ก็สิได้อ้ายเพิ่นนั่นหางุมหอยงุมหยังต่อพี่น้องเอ้ย
จ้ะสบายดีจ้ะ
จั่งใดก็อยู่ดีมีแรงคือเก่า
จ้ะจ้ะ
แต่ว่าอัน จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆสู้ชีวิต
โดย
คือเก่าพี่น้องเอ้ย เสียเงินให้อ้ายเพิ่นก่อนจัก10,000พี่น้องเอ้ยตื่ม
โอ้ยขอบใจหลายๆขอบบุญขอบคุณอย่างสูง
ก็ได้ ตื่มกัน
แม่น นี่ได้นี่40เด้อนี่4 คน
ชำงมหอยชองมืออะไรได้นี่
พี่น้องเอ้ย แม่นได้เด้อ
เด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆให้เจริญเจริญเด้อบ่าวเอ้ย
โดย
โดย
เจ้าสิไว้ใช้มันบ่เปียกบ่ตรงส่งของหยังก็บ่มี
จักหน่อยเปียกแล้วบาดนี้เจ้าบัดสิลงน้ำบาดนี้เด้
จะบอกว่าไปใส่ในถุงมันเปื่อย
ใช้แยงบ่ไว้บาดนี้
โอ้เพิ่นสิใส่ใส่เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ใส่กระปุกแน่
ใส่กระปุกไว้เออแม่นได้กระปุกเนาะมัน
เออใส่กระปุกไว้เนาะ
ย้านแต่เจ้าเอาปิงเข้าไปปนหั้นนะเนาะ
พี่บ่ได้ปีงกระปุกน้อยพี่
โอ
โอ้้อันกระปุกน้อยเดี๋ยวนี้มีตัวละปีนี่นะ
ยังบ่ทันมีเลย
โอ
อ๋อ้
มีหลายปุกอีหลีฉัน
เอาวิไปป้อนให้เพิ่นนะใส่กระปุกฮะ
ใส่กระปุกไว้ให้เพิ่นเนาะ
อืม
มันบ่เปียกบ่ใส่กระปุกนี่กะเบิ่ง
เปียกบ่ปานใดดอก
ชิดออกแนะนำนะ
แล้วชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ เอาให้มาวิเอาเงินใส่กระปุกไว้ ใส่กระปุกให้เพิ่น
ย่านมันเปียกเพิ่นสิลงน้ำเนาะ
แม่น40,000พี่น้องเอ้ย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเลยบ่าวเอ้ย
มาอ้าย
เอาฝานัดไว้
ขอบคุณ
พา
บัด
อัดนั่นยันน้ำเข้าไว้อีกนี่
พี่น้อง
อะ
เนาะ ใส่ไว้ จั่งใดก็สู้ๆเด้ออ้ายเด้อ
โอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆเลย
ก็สิได้เมื่อได้บัดนี้เดินทางต่อก่อนบัดนี้
เอาค่อยไปส่งกันนะ
เดี๋ยวจะเอาลงไปส่งไว้น้ำอีกคือเก่าจักเพิ่นสิย่างไปทางใดต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นจักเพิ่นสิขึ้นเหนือจักเพิ่นสิลงใต้
<laughs> เออ
ถามเจ้าแล้วทางใดขึ้นทางเทิง
เพิ่น
เราอยากไปหอย
ขึ้นทางนี้
เขาว่าขึ้นทางเทิงก็แม่นทั้งชื่อหน้าทั้งอ้ายขึ้นไปพี่แหละ
แถวนั้น
โดย
ฟังพี่น้องเอ้ย
สบายดีเนาะบัดนี้
หาเงิน
จ้าจ้าจ้าสบายดีจ้าสบายดี
อ้ายสบายดี